สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เป็นคู่พระนางที่แฟนๆคิดถึงหนักมากอีกหนึ่งคู่เลยนะคะ มาริโอ้ เมาเร่อและแต้วณฐพร ผลงานที่ได้ร่วมงานกันก็ผ่านมานานถึง เก้า ปี วันนี้สีสันบันเทิงเลยขอพาทั้งคู่มาอัปเดตผลงานใหม่ที่ทุกคนรอคอยแบบ exclusive สุดๆเลยค่ะ เป็นคู่พระนางที่แฟนๆคิดถึงมาริโอ้ เมาเร่อและแต้วณฐพร แต่งานคู่เรื่องหลังสุดนานถึง เก้า ปีแล้วกับซีรีส์ The Rising Sun รอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือด แต่หนุ่มโอ้ก็ส่งกำลังใจให้สาวแต้วในงาน drama หนักหนาสาหัสเรื่องแค้นของผู้จัดพี่แอนทองประสมที่หนุ่มโอ้เคยผ่านมือมาแล้ว จากงานสุดปังเรื่องคือเธอเลยรู้ซึ้งอย่างดี และถ้าผู้จัดสนใจงานคู่โอ้แต้วนาทีนี้ขอผ่าน drama ก่อนขอปักธง comedy บ้างค่ะ
<laughs> ไม่ค่อยได้พักค่ะ ช่วงนี้หลุดจาก drama บ้างก็ดีเพราะแค้นเนี่ย คือเธอก็ drama มากเลยใช่ไหม
เราเป็น King of Comedy บ้างก็ได้
<laughs>
และล่าสุดแฟนๆ เตรียมเฮกันเลยเมื่อนางเอกแต้วเปิดตัวภาพในกองละครด้วย character ใหม่ หน้ามาน่ารักย้อนวัย จับคู่หนุ่มโอในละครเรื่องในวันที่ฝนพร่างพราย เห็นหน้าผู้จัดผู้กำกับพี่ก้องพี่ชุแล้วจะได้ขำบ้างไหมต้องลุ้นกันค่ะ